สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผม NEWWY นะครับ นะ ก็วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ มาเล่นแรงใหญ่กันบ้างนะครับนะวันนี้ก็กดมาโซโล่นะครับ เราจะลงไหนกันดี เราจะลงเป็นตรงริมเขื่อนแล้วกันนะครับ เราจะไปลงริมเขื่อนแล้วกันนะ มีคนหรือเปล่า มีอยู่หนึ่งคนนะครับ อ่า มีอยู่หนึ่งคนเดี๋ยวเราปะทะกับคนนี้เลยนะครับ พอดีร่างกายต้องการการปะทะ สรุปโดนเขายิงตาย เจ็บแล้วนั่นน่ะ สวย หนึ่งคิว เฟิร์สบัตตึงๆ เห็นว่าเขามีระบบชุบด้วยนี่ เขาน่าจะได้เกิดใหม่มั้ง เขาน่าจะได้เกิดใหม่นะ เดี๋ยวเรารีบฟาร์มเลยแล้วกันนะครับ ต้องการการปะทะนะครับ มาถึงต้นเกมก็ได้เกาะสี่เลย ดวงจะดีไปไหนครับเนี่ย นี่ครับเขามีการมาร์คของให้ด้วยนะครับแบบว่าของที่เรายังไม่มีนะ ผมยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยเขาก็มากระเป๋าหนึ่งให้ จี เอ็ม แบบเข้าใจผู้เล่นมากขึ้นเลยช่วงไหนแบบคนรัก จี เอ็ม เลยอะ มาจุ๊บหนึ่งที จุ๊บ จี เอ็ม ซะแล้ว คนไปไหนกันหมดครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีคน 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 เงียบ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 เราต้องเงียบเงียบไม่เงียบแล้ว นี่ไง คิวที่สอง คือหลายคนจะสงสัยนะครับ เอ้ย พี่ พี่ยิงแต่ไก่ ก็ดูแรงพี่ดิน้อง ดูแรงพี่นะน้องนะ พี่ขี้เกียจดัน ต้องฟาร์มกันยาวๆละ ของยังไม่ค่อยมีเลย วันนี้ก็มากับชุดแนวแบบวัยรุ่นบราซิลนะครับ นี่เป็นไง ชุดวัยรุ่นบราซิลนะครับ โคตรเท่ เป็นเสื้อแจกฟรีด้วยนะครับ เสื้อของบูย่าพาร์ทนะครับ สามารถไปรับกันได้นะครับ แจกฟรีนะเสื้อเนี้ย แต่ต้องทำขั้นให้ถึงนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ขั้นนะครับ หลายคนก็อาจจะได้แล้วแหละนะครับ แดงแป๊ด เป็นไง ความคมของพี่ ยังกับพระเจ้า เดี๋ยวเราต้องไปแบบว่า แลกของละ เจ๊เอ๋แม่สาวน้อย ตายซะ อุ้ยซองยาว เหรียญมีต้องสองพันสี่ เหรียญยังเยอะ โอ้ยไม่มีคนเลย เอ้ย ตายไปดิ เกือบล่วงเหมือนกัน เมื่อกี้ผมเกือบล่วงเลยอะ เอาละ โคโน่เหรอจ๊ะ อันนี้ อันแน่ ขอยัดยิงทิ้งเลยละกัน ไหนตัวข้างล่างยิงมาเมื่อกี้อยู่ตรงไหน โอ้ยอยู่บ้านแอล ไม่ ไม่โดนเลยช่วงเนี้ยลากไม่ขึ้นเลย ฝีมือดรอปจัด ไปไหนอ่ะ บนบ้านเนาะ อุ้ย ปาผิด ชาร์จเลยแล้วกัน เขาอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ย เขาอยู่ไหนวะคนดู เมื่อกี้นะ โอ้หายไปไหนกันไปจัด ผมนี่แทบตามไม่ทัน เฮ้ย นู่นไง บนเขาเหรอจ๊ะ หนุ่ม หนุ่มมันนี่สิ หนุ่มต้องการกระสุนหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้ เสิร์ฟให้ถึงที่เลยเนี่ย วิ หนุ่มบวกกันอยู่ ผมจะเข้าไปแจมเหมือนกัน ตายหมด เป็นไง มือที่สาม เรามีกุญแจคลังแสงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเปิดนะ ไปเปิดไอ้ อุ้ย มีสามอันเลยเหรอ เดี๋ยวเราต้องเอาลองไปเปิดละ ไม่รู้มันใช่หรือเปล่านะ แต่น่าจะใช่แหละ ปลดล็อก อุ้ย อุ้ย ยิงออกข้างนอกได้ป่าวะ ไม่ได้เลยเฮ้ย เวอร์เกินไปหรือเปล่า ทิ้งอะไรดีอะของเต็ม กระสุน เอ เอ็ม จี ไม่ได้ใช้ทิ้งไป ได้วอลมาสามลูก โอเคอยู่ถือว่าคุ้มอยู่ ได้กุญแจมาฟรีอะ คุ้มมากๆ ตอนนี้เหรียญมี ห้าพันสองร้อย นะ เดี๋ยวเราต้องไปแลกของละ เดี๋ยวมันเยอะเกินไป ปืนพกทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้ คนเหลือสิบเอ็ดคนเองนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย หมดแต่ไป มั่วซั่วกับหาหาของเนี่ย คนไม่ได้ยิงเลย แลกแลกโดนมาเยอะๆหน่อย แลกเป้าหมาย โอ้โห ไอวอลมียี่สิบห้า โอ้ย มีการบอกกันด้านบน เสร็จผม จังหวะนี้ ขอไปรุ่นไฮไลท์แป๊บ อ้า อ้า แดงแป๊ด เฮ้ย นุ่มจะหนีไปไหนนุ่ม โอ้เขาใช้เครื่องดีดหนีไปละ ดีดตามสิครับ รออะไร หลังยิงวะ ชักช้า ขอชาร์จเลยแล้วกัน เอ้า ไปไหนอีกแล้ว โอ้ย คน นี่มันหนีเร็วยังวะ มันกลัวอะไรผมขนาดนั้นวะนั่นน่ะ โอ้โห บี ที เอส พีท ก็จบละคลิปนี้ จบแบบ ละครไทย โดน โดนลุมไงเมื่อกี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะต้อง จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ดูจนถึงท้ายคลิปเนาะ โอเค นะครับ ก็ ลาทุกคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ